มาอีกแล้วกับตัวเตี้ยสายลุย ใครขับ Chevrolet Colorado รอชมเลยนะครับผม คันนี้ใส่เป็นล้อขอบ สิบหก นิ้วยาง เอ ที นะครับ เดี๋ยวไปชมวิธีการประกอบของร้านก่อนดีกว่าเนาะไป่ะ ขอพูดแทรกนิดนึงนะครับผมตัวล้อจะชื่อว่า Evo Sport นะครับ หรือ Evo Cross ที่เรารู้จักกันนี่เองนะครับรัดด้วยยาง Hankook สองสี่ห้าเจ็ดสิบ สิบหก นะครับ ไปและชมกันต่อ ของเราจะเติมลมเป็นไนโตรเจนนะครับผม สามสิบห้า ปอนด์นะครับคันนี้ ระบบถ่วงล้อของเรานะครับจะเป็นระบบเลเซอร์นะ บอกเลยว่าค่อนข้างแม่นยำนะครับ ช่วยเรื่องในการล้อสั่นได้เยอะมากๆนะ โอกาสล้อสั่นจะอยู่ประมาณช่วง หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ นั่นแหละคือช่วงที่สำคัญเลย ทางร้านก็จะทำการพ่นสีดุมแล้วก็ใส่กันสั่นให้นะครับ เนียนๆ ตัวหนังสือตรงแก้มยางจริงๆจะเป็นสีขาวนะครับ เราต้องทำการเช็ดสีฟ้าออกให้หมดก่อนนะ
เจอกัน
มาถึงขั้นตอนที่โคตรสำคัญนะครับ ก็คือการย้ำปอนนั่นเองนะครับผม ของเราเนี่ยทำการย้ำปอนทุกคัน บอกเลยว่าโคตรหล่อนะครับ กับเชฟโรเลตตัวเตี้ยสายลุยนะครับผม คันนี้ใส่เป็นล้อขอบ สิบหก นิ้วกว้าง แปด ออฟเซ็ต สามสิบ และด้วยยาง Hankook สองสี่ห้าเจ็ดสิบ สิบหก นะครับผม สูตรนี้บอกเลยว่าทางร้านจัดให้เนียนๆไม่ติดแน่นอน ขับนุ่มๆยาวๆ ใช้งานไปเลย สามสี่ ปี ใครที่มองหาแนวนี้กำเงินมาเลยนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาท จบรอแบบคันในคลิปได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยเพจร้านนครทรัพย์ยางยนต์ สวัสดีครับ